สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมูไทยแลนด์นะครับแล้วก็ทองดีก้าวหน้าการเกษตรเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่เราอยู่กับแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับถือว่าเป็นแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเลยอยู่ที่สวนป่าตาหมอรบกวนแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะธนิยาลาลุนค่ะ เป็นคนอำเภอราศีสไลยนะคะ ร้านอยู่ที่ศรีสะเกษค่ะ ก็พื้นที่ตรงนี้ติดกับอบต.เมืองคงค่ะอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ หาง่ายค่ะ
ตัวนี้เป็นมายังไงครับถึงได้มาพบกับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ครับแล้วก็ปลูก
ค่ะ ทางทองดีก้าวหน้าการเกษตรโดยท่านประธานอมรศรีวรสารค่ะ เดินทางมาบอกข่าวดีกับพวกเราค่ะถึงศรีสะเกษนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของไม้ที่มีราคาแพงค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามีพื้นที่ที่ว่างอยู่นะคะ เป็นที่นาเดิม แล้วก็ผลผลิตมันไม่เพียงพอที่กับพื้นที่ที่เราทำลงไปนะคะ จึงตัดสินใจค่ะว่าวันนี้จะปลูกทั้งทีปลูกไม้ที่มีราคาแพงดีกว่านะคะ ก็เลยลองศึกษาตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่เราศึกษาดู แล้วก็มองว่าวันนี้ไม้ฮวงหัวลี่จะเป็นตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ในการลงทุนที่จะเห็นผลในระยะ 8-10 ปีเท่านั้นเองค่ะ
ครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกมา
ที่ปลูกมานี่เราซื้อหลายรอบ
อ๋อครับ
รอบแต่ละรอบเนี่ยก็จะในชุดนี้เนี่ยค่ะ จะเข้าปีกับ8เดือนนะคะ
ครับโอ้ยังไม่ถึง 2ปี
ส่วนข้างหลังเนี่ยใช่ค่ะ ข้างหลังนี่เพิ่งกุมภาปี64ที่แล้วนี่เองค่ะ
ครับฝั่งนู้น
ยังโตไม่ทันเพื่อนเนื่องจากว่าเรากู้ภัยน้ำท่วมหลายรอบค่ะ
อ๋อครับ
นะคะ ที่นี่น้ำท่วมเพราะว่าเป็นที่นาด้วยค่ะ
ครับ
ต้องปรับดินอยู่เรื่อยๆค่ะ
ตรงนี้ที่ดินตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นทำอะไรมาก่อนฮะเป็นทุ่งนาเลย
ทุ่งนาแล้วก็ขุดสระเลี้ยงปลาค่ะ
ครับ
ขุดสระแล้วก็ลอกสระขึ้นมาเพื่อจะถมปรับดินให้มีพื้นที่เพียงพอในการที่จะปลูกต้นไม้ค่ะ
ก็ถือว่าดินยังไม่พอก็ต้องถมไปอีก
ใช่ค่ะ ต้องถมค่ะ
นะฮะ
เพราะเป็นที่นา ที่นาคือเรารู้จักกันดีคือที่นามันจะต่ำอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ต้องปรับที่ก็ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะในการปรับที่ค่ะ
ครับโอ้หมดไปหลายล้านบาท
หลายล้านค่ะ
หลายล้านบาทเลยนะครับท่านผู้ชมคือเนี่ยตั้งใจจริงนะครับคนตั้งใจจริงนะถึงจะได้แบบนี้หรือทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูสวยงามมาก
ค่ะ
ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับโซนหลังนู่นเยอะนะฮะ
ค่ะ
รวมไปแล้วกี่ต้นครับ
คร่าวๆนี่ประมาณ 1,200 ต้น แล้วก็อนุบาลไว้อีกที่จะปลูกปีนี้อีกเป็นพันต้นค่ะ
โอ้ โหก็
มีที่อีกแปลงหนึ่งประมาณ6ไร่ค่ะ
ปลูกเป็น 2,000 เลยฮะโอ้โห
ค่ะ
2,000 ต้นเลยไม่ธรรมดานะครับคือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน แล้วก็แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับแพงกว่าพยุงไทย15เท่าเลยเพราะฉะนั้นเลือกไม่ผิดนะครับคิดถูกแน่นอนนะที่ปลูกไม้ตัวนี้แล้วก็ทองดีก้าวหน้าการเกษตรเนี่ยส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกี่จังหวัดนะครับตอนนี้
โอ้ทั่วประเทศเลยค่ะ 77จังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วประเทศเลย คือภาคใต้เราเพิ่งเข้าไป
เพิ่งเข้าไปแต่ว่ายังไม่เยอะค่ะแต่ยังมีเดินทางไปบ้างแล้ว
ยังไม่เยอะแต่ก็ ทำอยู่นะฮะแล้วก็คิดว่าจะขยายงานเข้าไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ทางภาคเหนือมีที่ไหนบ้างครับ
โอ้ภาคเหนือเริ่มจากเพชรบูรณ์เลยค่ะเพชรบูรณ์ลำปางแพร่น่านเชียงใหม่ค่ะเชียงราย
ครับ เกือบทั่วแล้วนี่
ใช่ค่ะ
นะฮะเกือบทั่วแล้วนะครับก็ลองติดตามผลงานของทองดีก้าวหน้าการเกษตรนะครับแล้วก็สวนป่าตาหมอนะครับเพราะว่าผมก็ก่อนที่จะมาที่นี่ผมก็ได้ศึกษามานะครับก็ดูว่าสวนป่าตาหมอนี่มีคลิปนะครับมีคลิปของตัวเองเลยนะออกมาเยอะแยะไม่ธรรมดานะแต่จะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวจากนี้ต่อไปท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าจะมีผลงานอะไรออกมาเยอะแยะได้ยินว่าทำเกี่ยวกับเรื่องไม้กฤษณาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ๋อก็พอดีว่าทางหงมู่เนาะ
ครับ
มีน้ำยาที่ช่วยกระตุ้นเป็นสารกระตุ้นให้เกิดแก่นค่ะเราก็มีโอกาสได้ไปศึกษาแล้วก็ไปดูงานมาแล้วว่าวันนี้ปริมาณการที่จะเกิดแก่นด้วยน้ำยาตัวนี้เนี่ยเพียง2เดือนเท่านั้นเองค่ะแล้วจากนั้นไปอีกแค่2ปีค่ะก็สามารถที่จะขุดจำหน่ายได้เลยสุดยอดมาก
ครับ ครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยแถบภาคอีสานหรือว่าภาคอื่นๆก็ได้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้แม้แต่ภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
สั่งได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
สนใจสั่งได้เลยเบอร์โทรไหมฮะ
สั่งได้ที่นี่มีเบอร์โทรเป็น 0992959229 ค่ะหรือ 0893249559 ค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือสวนป่าตาหมอนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวแทนของทองดีก้าวหน้าการเกษตรนะครับบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรก็ทำเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นะครับส่งเสริมการปลูกไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงแพงไม้ฮวงหัวลี่ส่วนหนึ่งแล้วพยุงไหหลำพยุงเวียดนามแล้วก็ยังส่งเสริมนะครับไม้กฤษณาไม่ใช่ส่งเสริมปลูกนะ <laughs> ส่งเสริมน้ำยานะครับน้ำยาไม้กฤษณากระตุ้นแก่นไม้นะครับทำให้มันเกิดแก่นไม้ไม้กฤษณา เมื่อเช้านี้เราก็ไปดูนะครับในสวนของคุณหนูผันนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษขุขันศรีสะเกษปรากฏว่าเข้าแก่นนะครับเข้าแก่นเติบโตเจริญเติบโตได้สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม3ปีครึ่งผ่านไปเส้นผ่าศูนย์กลาง4นิ้วนะใหญ่กว่านี้เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
3เท่าของตัวนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนี่คือความใหญ่ใหญ่มากแล้วก็ เข้าแก่นแล้วด้วยนะส่วนของคุณอุดมเมื่อเช้าก็ไปดูมาแล้วส่วนของคุณอุดมเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกมา3ปีประมาณ3ปีครึ่งเหมือนกันก็เข้าแก่นแดงแป๊ดเลยนะฮะสีชัดเจนมาก ที่ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยตรงนี้จะเป็นถ้าปลูกไม้พยุงเนี่ยถือว่าคุณภาพสูงที่สุดแล้วครับในประเทศไทยเนี่ยไม้พยุงที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นไม้พยุงไทย
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันปัญหาคือพยุงไทยมันจะผิดกฎหมายนะครับกฎหมายไทยนี่ยังไม่เปิดนะคือเปิดให้ปลูกได้แต่ไม่ได้เปิดให้ส่งออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลูกได้แล้วไม่ส่งออกก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะฮะเพราะว่าตลาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ต่างประเทศทั้งนั้นเลยอยู่ที่จีนอยู่ที่เวียดนามนะครับแล้วก็อยู่ที่ตลาดสหรัฐอเมริกายุโรปมันไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้ถ้าสมมติว่ายังไม่ส่งเสริมให้ ปลูกแล้วไม่ส่งเสริมให้มีการส่งออกนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้ไม้ฮวงหัวลี่ของเราเนี่ยถือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงเนี้ยเป็นไม้ถูกกฎหมายทั้งหมดเลยมีใบรับรองสายพันธุ์
มีใบรับรองสายพันธุ์ค่ะ และก็ MOU รับซื้อคืนค่ะ
โอ้มีรับซื้อคืนด้วย
ใช่
ครับตัวนี้ก็เป็นใบรับรองสายพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ก็ทำ MOU กับหงมู่
ค่ะ
นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนท่านผู้ชมนะครับปลูกตรงนี้มั่นใจ 100% ว่าส่งออกได้นะครับปลูกแล้วเจริญเติบโตดีแล้วก็สิ่งที่อยากให้มั่นใจอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าสายพันธุ์จากหงมู่เนี่ย3 ปีครึ่งนะครับ3 ปีครึ่งเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วขึ้นไปเข้าแก่นแน่นอนนะครับเริ่มเข้าแก่นปีที่3นะครับปีที่3ขึ้นไป3 4 5นี่เริ่มเข้าแก่นนะครับแล้ว10 ปีสามารถขุดขายได้จริงตัวนี้สายพันธุ์ของเราเนี่ยนิ่งนะนิ่งเข้าแก่นจริงๆทุกที่ทุกต้นนะครับก็ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะฮะที่สนใจติดต่อมาตามเบอร์โทรเมื่อกี้ก็ได้นะครับของทองดีก้าวหน้าการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นน้ำยากระตุ้นแก่นไม้กฤษณาแล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ฝากไว้ว่าวันนี้ปลูกทั้งทีปลูกไม้ที่มีราคาค่ะ การลงทุนใดๆให้ทุกท่านได้มองเห็นว่าอนาคต 8-10 ปีแป๊บเดียวค่ะ สิ่งที่เราลงทุนไปผลตอบแทนมหาศาลแน่นอนค่ะ เชื่อว่าเราจะเป็นเศรษฐีคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นเศรษฐีอายุน้อยร้อยล้านได้ กับทองดีก้าวหน้าการเกษตรและก็หงมู่ไทยแลนด์ค่ะ
ครับ ครับผมท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวนี้ยังไม่ถึง2 ปีด้วยซ้ำนะฮะแต่ดูนะครับดูภาพครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะอันนี้เป็นสวนจริงๆละเป็นแปลงสาธิตต่อไปก็เป็นสถานที่ดูงานของคนที่สนใจไม้ราคาแพงเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับเลยนะครับเบอร์โทรอีกครั้งครับผม
ค่ะ เบอร์โทร 0992959229 0893249559 ค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะ ก็นัดหมายเข้าชมสวนล่วงหน้าก่อนค่ะ
ครับอำเภอ
อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ราศีสไลย
อยู่ด้านหลังอบต.เมืองคงค่ะ หาง่ายสะดวกค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเลยค่ะ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณคุณนุชนะครับที่กรุณาพาเรามาชมนะฮะตรงนี้หลายๆหลายๆสวนหลายๆที่เดี๋ยวเราจะไปดูตรง
ด้านใน
บ่อปลาฝั่งด้านในนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ